Esan Zap ยังคงเกาะติดความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะ ให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะไปตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท พร้อมกับอัปเดตความคืบหน้าในส่วนของการเตรียมความพร้อมจากทางธนาคารธกสที่จะโอนเงินในโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในส่วนของการจ่ายวงเงิน แล้วก็การจ่ายเงินให้ธกสตอนนี้พร้อมจ่ายอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าให้ทางครม.อนุมัติวงเงินมานะคะ แล้วธกสก็จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ทั้งงวดที่ยังคงมีการประกาศราคากินกลางอ้างอิง และก็งวดต่อไปในอนาคตที่จะมีการประกาศถึง สามสิบสาม งวดนะคะคุณผู้ชม วันนี้เราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว Esan Zap ยังคงเกาะติดเงินประกันข้าวให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว แล้วก็การเตรียมความพร้อมจากทางธนาคารธกสที่จะโอนเงินให้นะคะ รวมไปถึงติดตามความคืบหน้าในเงินช่วยเหลือชาวนา หรือเราเรียกง่ายๆว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งเกษตรกรก็ยังคงติดตามเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ ว่าเงินของตัวเองที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยวช่วงวันและเวลาดังกล่าวจะได้รับเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะ Esan Zap ก็อัปเดตความคืบหน้ารายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดของโครงการกันเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า โอนเงินผ่านทางธนาคารธกสเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งงวดแรกได้ดำเนินการไปแล้วนะคะ แล้วก็โอนไปแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา จำนวนวงเงินทั้งหมด หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านบาทค่ะ ซึ่งยังมีวงเงินที่ต้องจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว แต่วงเงินประกันรายได้ข้าวน่ะสูงกว่าทุกปีประมาณอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะ ทำให้ทางรัฐบาลน่ะต้องขยายสัดส่วนเพดานการก่อหนี้จากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาชั่วคราว หนึ่ง ปีค่ะ ทำให้มีวงเงินในการก่อหนี้เพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า แสนล้านบาท ซึ่งจะใช้ในการช่วยเหลือชาวนาฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รัฐบาลต้องใช้เงินเพื่อชดเชยชาวนาปลูกข้าวสูงมาก เนื่องจากว่าราคาข้าวตกต่ำ โดยคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะคะ อนุมัติในกรอบวงเงินทั้งสิ้น แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหก ล้านบาท โดยครม.อนุมัติจ่ายไว้แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหลายท่านก็ติดตามความชัดเจนนะคะ ในการจ่ายเงินช่วยเหลือนอกจากโครงการประกันรายได้แล้วยังมีค่าสนับสนุนแล้วก็บริหารพัฒนาคุณภาพข้าว หรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะความคืบหน้าเป็นแบบนี้ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยวงเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ในส่วนที่รอการอนุมัติจากครม.
ซึ่งแบ่งออกเป็นสองวงเงินก็คือ หนึ่ง โครงการประกันรายได้แน่นอน เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท ทั้งหมด สามสิบสาม งวด หากอนุมัติมาจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจากทางธนาคารธกส.ค่ะ และหนึ่งโครงการนะคะ เป็นมาตรการคู่ขนานที่หลายคนรอคอยทั่วประเทศ ตอนนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลอาจจะมีวงเงินมาช่วยในโครงการประกันรายได้ แต่ว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต้องให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวรอแต่มันเป็นโครงการมาตรการคู่ขนานนะคะ ที่ทางสสค.เขาออกมาพูดถึงว่ามาตรการค่าเก็บเกี่ยวหรือว่าโครงการคู่ขนานช่วยเหลือชาวนาอีกประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนั่นนะคะ เป็นมาตรการคู่ขนานกรณีเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือมาตรการช่วยเหลือค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ตามที่คณะกรรมการนโยบายและก็บริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จำนวนไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ซึ่งมติครม.เห็นชอบแล้วก็อนุมัติไปแล้วนะคะ ในกรอบในเรื่องของการอนุมัติหลักการของโครงการมาตรการคู่ขนานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่เนื่องด้วยสภาวะเหตุการณ์ของประเทศเศรษฐกิจ แล้วก็วงเงินที่ทางกระทรวงการคลังจะต้องนำมาจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ดังนั้นงบประมาณมีจำกัดแล้วก็มีเพียงพอนะคะ แต่รัฐบาลเขาจะมีการพิจารณาในเรื่องของโครงการหลักก่อน คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั้งหมด สามสิบสาม งวด คือเขาจะจ่ายโครงการประกันรายได้ก่อน หากวงเงินคงเหลืออะไรยังไงนะคะ จะมีการพิจารณาไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่คณะรัฐมนตรีอยู่ที่รัฐบาลทั้งหมดเลยนะคะว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆคือรัฐบาลจะจ่ายประกันรายได้ก่อนนะคะ ทั้งหมด สามสิบสาม งวด ส่วนค่าเก็บเกี่ยวจะได้หรือไม่ได้รอสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่นอนค่ะ คือในส่วนของครม.ได้เห็นชอบหลักการไปแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านครม.ไปแล้ว แต่ยังไม่อนุมัติหลักการในการจ่ายเงินวงเงินออกมาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวถามเข้ามาในช่องนะคะ ว่าจะได้เงินวันไหน แอดก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในส่วนของเงินประกันรายได้ข้าวเข้าวันไหน เกษตรกรยังไม่ได้ตามโครงการประกันรายได้ประมาณกว่า เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาทค่ะ ต้องติดตามในการพิจารณานะคะ ซึ่งจะนำเข้าครม.ในสัปดาห์หน้า ซึ่งสัปดาห์หน้าตรงกับวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ทางกระทรวงการคลังดำเนินการไฟเขียวให้ทางธนาคารธกสเนี่ยพร้อมที่จะโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวได้นะคะ และในส่วนของการจ่ายเงินตรงนี้รัฐบาลยืนยันชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมายืนยันนะคะว่า เงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่หลายคนรอคอยนะคะ จ่ายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็อาจจะไม่สะดุดด้วยเพราะว่าวงเงินมาแล้ว แต่ทีนี้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เป็นโครงการมาตรการคู่ขนานนะคะ ในการช่วยเหลือชาวนาอีกประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งจะมีการนำเข้าครม.พร้อมกันกับโครงการประกันรายได้ ชดเชยส่วนต่างหรือเปล่าในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ก็ต้องรอติดตาม ว่าทางกระทรวงการคลังจะไฟเขียวหรือไม่นะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ที่แน่ๆค่ะ ไฟเขียวแน่นอน ในส่วนของการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวแต่ละงวด หรือว่าเงินส่วนต่างค่ะ เพื่อที่จะไฟเขียวให้ธกส.จ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวคาดว่านะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในส่วนที่เหลือนะคะ ธกส.จะจ่ายแน่นอน แล้วก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้ ธกส.จะมีการโอนตามรายชื่อทะเบียนเกษตรกรค่ะ ซึ่งคาดว่าจะจ่ายได้ภายในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็สอดคล้องกับท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้กล่าวถึงตอนที่ท่านลงพื้นที่ที่เขตหนองจอกนะคะ กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ว่าเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเนี่ยค่ะ จะนำเข้าครม.ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้แน่นอน และเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว ส่วนในเรื่องการช่วยเหลืออะไรต่างๆ จะเป็นไปตามระเบียบหลักการของการเสนอ แล้วก็คณะรัฐมนตรีอนุมัตินั่นเองค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ